จุดรับสมัครร้านค้าคนละครึ่งนอกสถานที่อยู่ตรงไหนตรวจสอบยังไงและต้องเตรียมอะไรบ้างในคลิปนี้มีคำตอบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมขั้นแรกนะครับก็ให้เข้ามาที่ www คนละครึ่งก่อนนะครับคนละครึ่ง .com จากนั้นก็มาที่ส่วนของร้านค้านะครับ เลื่อนดูในส่วนของร้านค้า แล้วก็ตรวจสอบจุดรับสมัครร้านค้านอกสถานที่นะครับ เอาละครับเราก็จะมาที่หน้าค้นหาจุดบริการรับสมัครร้านค้าคนละครึ่งนะครับ จากนั้นก็จะมีแนะนำด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมคืออะไรนะครับก็จะต้องมี1นะครับบัตรประชาชน2มีโทรศัพท์ที่ใช้งานแอปได้นะครับก็3แล้วก็มีรูปถ่ายหน้าร้านของเรานะครับแล้วก็4สมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยถ้ามีนะครับซึ่งถ้าไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยก็ต้องเปิดใหม่นะครับแล้วก็สำหรับจุดบริการนะครับจะให้บริการร้านค้าดังต่อไปนี้นะครับคือก็จะรับสมัครร้านค้าคนละครึ่งนะครับแล้วก็จะให้บริการเปิดบัญชีกรุงไทย แล้วก็ข้อ3นะครับก็ช่วยติดตั้งแอปถุงเงินแล้วก็4นะครับจะช่วยสอนการใช้งานแอปเพื่อรับสิทธิ์คนละครึ่งสำหรับร้านค้าที่ยังงงๆว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยสำหรับร้านค้าจะต้องทำอะไรยังไงมั่งแล้วเงินจะเข้าเมื่อไหร่อะไรยังไงก็คือ ที่จุดบริการนี้เขาจะสอนเขาจะบอกหมดเลยนะครับและเราก็จะมาเลือกดูที่เลือกจังหวัดที่เราจะรับบริการตรงนี้นะครับที่จะค้นหาจุดบริการคลิกตรงที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเพื่อเลือกจังหวัดของเรา ก็จะมี น่าจะเยอะนะครับเกือบครบทุกจังหวัดถ้าอย่างเช่น กรุงเทพมหานครนะครับก็คลิกเลือกที่กรุงเทพมหานครแล้วก็คลิกที่ค้นหาจุดบริการ นี่นะครับก็จะมีน้อยหน่อยเพราะว่ากรุงเทพมหานครก็ส่วนใหญ่ไปสมัครที่ สาขาของธนาคารกรุงไทยนะครับอย่าลืมดูวันที่ที่เขาให้บริการด้วยนะครับ ลองดูจังหวัดอื่นบ้างอย่างเช่นขอนแก่นนะครับแล้วก็คลิกที่ค้นหาจุดบริการซึ่งก็จะมีเยอะนะครับก็จะมีวันที่ระบุไว้ด้วยนะครับว่าจุดบริการเปิดให้บริการในวันไหนนะครับก็ต้องไปให้ตรงวันด้วยนะครับเพราะไม่งั้นก็บริการอาจจะเคลื่อนย้ายไปที่อื่นแล้วแต่ยังไงถ้าหาจุดบริการไม่เจอก็สามารถไปที่สาขาของธนาคารกรุงไทยได้นะครับซึ่งก่อนที่จะไปที่จุดบริการนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ไม่พลาดนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม